เรื่อง ลม ฟ้า อากาศ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นาโนอีกเช่นเคย น้องๆ เคยสังเกตกันไหมครับ ว่าสภาพอากาศในแต่ละวันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางครั้งก็มีลมพัดแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ซึ่งเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีพายุฝนฟ้าคะนอง แต่เอ๊ะอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดฝนตกลงมา น้องๆอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้ตามพี่นาโนไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ น้องๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้ำมีสามสถานะได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส โดยน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็ง น้ำมีสถานะเป็นของเหลว และไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊ส การที่น้ำสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว และเมื่อได้รับความร้อนจะระเหยกลายเป็นไอน้ำหรือแก๊สนั้นทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรบ้าง น้องๆทราบกันไหมเอ่ย แต่ก่อนอื่นเรามาดูการทดลองต่อไปนี้กันก่อนดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกพี่นาโนนำขวดพลาสติกมาตัดเป็นสองส่วน แล้วนำน้ำแข็งมาใส่ในส่วนบน และส่วนล่างให้ใส่น้ำร้อนประมาณสองเซนติเมตรแล้วจุดไม้ขีดไฟให้เผาไหม้เหนือน้ำร้อนภายในขวดทำให้มีควันลอยอยู่ภายในขวดแล้วนำส่วนที่ใส่น้ำแข็งมาวางซ้อนทันทีแล้วลองสังเกตดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะสังเกตเห็นฝ้าหรือควันสีขาวภายในขวดที่ใส่น้ำร้อนไว้ตั้งแต่เหนือผิวน้ำร้อนจนถึงก้นภาชนะที่ใส่น้ำแข็งผ่านไปสักพักจะเห็นหยดน้ำเกาะอยู่ที่ก้นภาชนะที่ใส่น้ำแข็งและที่ผิวด้านข้างส่วนที่ใส่น้ำร้อน เมื่อหยดน้ำนั้นมีขนาดใหญ่ก็จะตกลงมา ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าฝ้าสีขาวที่เกิดจากน้ำร้อนระเหยกลายเป็นไอเมื่อกระทบอากาศที่เย็นกว่าภายในขวดจึงเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจับกันเป็นฝ้าขาว ที่ก้นภาชนะส่วนบนจะมีน้ำเกาะอยู่เพราะเมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบก้นภาชนะที่เย็นจัดจะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ที่ก้นภาชนะส่วนบน เมื่อหยดน้ำมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็จะตกลงในภาชนะส่วนล่าง จากการทดลองนี้น้องๆจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งเทียบได้กับการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติคือการเกิดหมอกเมฆฝนและน้ำค้างนั่นเองล่ะครับ ในธรรมชาติเมื่อไอน้ำกระทบอากาศที่เย็นจัดเหนือพื้นดินไอน้ำจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจับกันเป็นฝ้าเหนือพื้นดินเรียกว่าหมอก ไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจับตัวกันโดยมีฝุ่นละอองเป็นแกนกลางแล้วลอยอยู่บริเวณสูงเรียกว่าเมฆ เมื่อเมฆมารวมตัวกันเป็นก้อนขนาดใหญ่ขึ้นละอองน้ำก็จะรวมตัวกันจนเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่แล้วตกลงมาเรียกว่าฝนและในบางครั้งเมื่อสภาพอากาศมีปัจจัยอื่นๆเหมาะสมก็จะทำให้เกิดฝนตกได้ น้ำค้างเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ตามพื้นผิวของวัตถุที่อยู่ใกล้พื้นโลก ปรากฏการณ์ธรรมชาตินอกจากการเกิดหมอกเมฆฝนและน้ำค้างแล้วบางครั้งในบางพื้นที่เราจะพบก้อนน้ำแข็งตกลงมาพร้อมกับการเกิดฝนเรียกว่าลูกเห็บ โดยลูกเห็บเกิดจากหยดน้ำในอากาศที่อยู่ในสภาพเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็งแล้วถูกพัดวนในเมฆระดับสูงจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วตกลงมา ปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งคือหิมะ ซึ่งหิมะจะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีอุณหภูมิของอากาศลดต่ำกว่า ศูนย์องศาเซลเซียส ไอน้ำในอากาศจะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วตกลงสู่พื้นโลกในลักษณะที่ยังคงเป็นผลึกน้ำแข็งเมื่ออุณหภูมิพื้นโลกบริเวณนั้นๆต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ไอน้ำเป็นส่วนที่สำคัญของอากาศ ที่ทำให้สภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง การที่น้ำจากแหล่งน้ำต่างๆได้รับความร้อนและระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับอากาศเย็นด้านบน จะเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจับกันเป็นฝ้าเหนือพื้นดิน เรียกว่าหมอก แต่เมื่อละอองน้ำเล็กๆนี้ลอยตัวสูงขึ้นและรวมตัวกันเป็นก้อนขนาดใหญ่เรียกว่าเมฆ เมื่อไอน้ำภายในก้อนเมฆมีขนาดใหญ่และมีปริมาณที่มากขึ้น ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำขนาดใหญ่ตกลงมาเรียกว่าฝน แต่ถ้าหยดน้ำนี้อยู่ในสภาวะที่เย็นจัดจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งและถูกพัดวนในกระแสอากาศ ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและตกลงมาเรียกว่าลูกเห็บ ส่วนไอน้ำที่ควบแน่นเป็นหยดน้ำและเกาะอยู่ตามบริเวณต่างๆใกล้พื้นดินในช่วงกลางคืนหรือช่วงเช้ามืดเรียกว่าน้ำค้าง และในบางพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นไอน้ำในอากาศจะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งตกลงมาเรียกว่าหิมะ น้องๆเคยสังเกตเมฆบนท้องฟ้ากันบ้างไหมครับถ้าเคยน้องๆจะพบว่าเมฆมีลักษณะแตกต่างกันและอยู่ในระดับความสูงที่แตกต่างกันลักษณะที่แตกต่างกันนี้ทำให้เราสามารถแบ่งเมฆออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง เมฆคิวมูลัส สอง เมฆสตราตัส และ สาม เมฆเซรัส เมฆคิวมูลัสจะมีลักษณะเป็นก้อนคล้ายปุยฝ้ายรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนถ้าเป็นก้อนสีขาวเราจะพบในยามที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส แต่ถ้าหากมีสีดำคล้ำหรือมืดคาดว่าจะเกิดฝนตกนะครับ ต่อไปเป็นเมฆสตราตัส จะมีลักษณะเป็นแผ่นสีเทา ไม่มีรูปร่าง และมักแผ่เป็นแผ่นกว้างใหญ่ออกไปทุกทิศทาง และจะลอยตัวอยู่ในระดับต่ำ ใกล้พื้นดิน เมฆชนิดนี้มักไม่ก่อให้เกิดฝน และเมฆชนิดสุดท้ายคือเมฆเซอรัส จะมีลักษณะเป็นเส้นๆ คล้ายใยไหม หรือเป็นริ้วบางๆ เหมือนขนนก บางครั้งมองเห็นเป็นริ้วโค้งๆ ยาวพาดกลางท้องฟ้า เรามักจะพบเมฆชนิดนี้ในวันที่ท้องฟ้าโปร่งยังไงล่ะครับ จากที่น้องๆได้เรียนรู้มา เราสามารถสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำจากของเหลวกลายเป็นแก๊สหรือไอน้ำมีผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติดังนี้ เมื่อไอน้ำเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆโดยมีฝุ่นละอองเป็นแกนกลางถ้าอยู่ในระดับต่ำเรียกว่าหมอกแต่ถ้าอยู่ในระดับสูงเรียกว่าเมฆหากละอองน้ำมีขนาดใหญ่เกินกว่าอากาศจะรับไว้ก็จะตกลงมาเรียกว่าฝน ถ้าไอน้ำเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำเกาะบนวัตถุที่อยู่ใกล้ๆพื้นโลกเรียกว่าน้ำค้าง นอกจากนี้ในบางพื้นที่ยังมีการพบลูกเห็บและหิมะด้วยนะครับ ส่วนเมฆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันตามสภาพอากาศในขณะนั้นเราสามารถจำแนกชนิดของเมฆโดยดูจากรูปร่างลักษณะของเมฆเป็นเกณฑ์ได้สามชนิดคือ เมฆคิวมูลัส เมฆสตราตัส และเมฆเซอรัส เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ได้ความรู้เรื่องการเกิดหมอกเมฆฝน น้ำค้างและรู้จักชนิดของเมฆกันพอสมควรแล้วครั้งหน้าพี่นาโนจะนำความรู้เกี่ยวกับอะไรมาฝากน้องๆอีกรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละครับบ๊ายบาย